อืมอืมสวัสดีค่ะพบกับ เอส ยู เอ็น Sun อีกแล้วค่ะ เออเหมือนเดิมค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ว่าไม่ไม่แป๊บหนึ่งละ ฮะง่ายนี่หว่า อ่าสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กับ เอส ยู เอ็น Sun อีกแล้วนะคะ ได้ตังสี่สิบแปดบาท เธอใช่ไหมเธอไปกินข้าวไป อ๋อลืมไป เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของ ซื้อครัวทำกับข้าวใช่ไหม ทำไมมันทำกับข้าวไม่ได้วะ เธอมาปลูกผักเร็ว เราต้องซื้ออะไรอ่ะ ที่ทำอาหารเราจะทำอาหาร นี่ดีกว่าเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ แป๊บนึงนะ นี่เรา ต้องเอาไปขายใช่ไหม ขายเสร็จนะ กลับไป โอเค โอเค ให้คนนี้มาทำอาหารกินนะคะ เดี๋ยวซื้อเก้าอี้แป๊บ เก้าอี้ให้นั่งได้สามคนใช่ไหม ไหนวะ อีกซื้ออีก โอเคพอพอพอ มาดูกันทำอาหารของนางกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นี่ไปกินข้าวนะ อันนี้ก็นั่งรออาหาร ไม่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  นี่ขายได้เจ็ดสิบบาทค่ะ ก็ ขายสิคะ แล้วก็ซื้ออันสามสิบมา คนฉลาดเขาทำกัน เฮ้ ใช่ไหม ไม่มั้ง โอเค เราได้มาสี่สิบบาท แน่แน่ ก็รอนางทำอาหารนะฮะ อือฮึ เอาหายไหม อ้าว อะไรวะ นาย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 ว่างใช่ไหมมาทำ เหมือนเดิม อือหือ ได้มา ได้มา สี่บาท ทำอีก ทำอีก หนุกหนุก เดี๋ยวแล้วผู้ชายคนนั้นไหนเนี่ย มานี่มานี่น้องมานี่ เรามาทำพริกหยวกเหมือนกันนะจ๊ะ เร็วเร็วเดินไวๆหน่อยเสียแต่เดินช้าๆได้ เราจะได้รวยกันนะคะ ก็รอนางทำอาหาร แล้วก็ค่อยกิน เนี่ย ง่ายจัง แต่เล่นจริงๆแล้วมันก็ยากนะ อือหือ เสร็จยังเนี่ย เร็วๆ ถ้าชาติหน้าซันเกิดมาซันจะมาเล่นเกมนี้อีก เอาเสร็จกันหมดทุกคนเลยเหรอ เดี๋ยว ไม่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  เออ ก็นั่ง ก็รอนางทำอาหาร นางทำนานมาก มาใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว น้ำหมดเติมน้ำแป๊บ เออ เวลาซันทำอะไร เวลาซันหัวเราะก็บอกว่า หาแป๊บ กินน้ำแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะ เนี้ยชอบแบบแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บ ก็อาจารย์พูดแบบนี้พูดกับเพื่อนๆไหม พูดไปพูดมาอยู่ดี เพื่อนติด พูดไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนติดคำสั่นไง แล้วบอกว่า เฮ้ย เฮ้ยพี่เฟิร์น เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนะ ก็แป๊บนั่นแหละ อ่ะ ทำอาหารแป๊บ ใช่ไหม หนูมายืนนี่ อืม ไม่ ไม่อยากให้หนูนั่งเงียบนะ หนูแค่นั่งเฉยๆไม่ได้หรอ แล้วก็ได้อาหารมาละ เฮ้ย ใช่ เอา ไปไปทำอาหาร อืม อร่อยเชียร์ หลังจากไปพวกเธอนี่กินอิ่มเสร็จแล้วนะ เธอไปด่าไอ้นี่หน่อย ไฟเปิดไฟ เธอรู้ไหมยายนั่นน่ะมันนิสัยไม่ดีนะ เออใช่เธอแล้ว มันแบบมันเลวมากเลยอ่ะ อืม ยายนั่นนะเธอไม่น่าไปคบมันเลยนะ เธอรู้ไหม เธอนี่มันแย่มากเลย เธอไปคบกับยายนั่นน่ะ เธอมันแบบ เธอรักยายยายนั่นลงได้ไงอ่ะ เธอรู้ไหมว่ามันแย่ขนาดไหน แล้วเธอก็นิสัยไม่ดีเหมือนกันนะไปรักยายนั่น เธอต้องรักฉันคนเดียว โอเคไหม อืม ตอบแบบนี้ดีแล้วแต่ว่าเธออ่ะ ก็แย่เหมือนกันนะ ฉันอ่ะมันดีมันเลิศนี่นะ คนหนึ่งเธอเปลี่ยนเทียบกับฉันไม่ได้หรอก ฉันมันเลิศ ฉันมันเป็นลูกจีนนี่หว่า ฮ่า ฉันจะเลิกคุยกับเธอแล้ว ฉัน เกลียดเธอจริงๆเลย ฮ่า พาไปพูดกับคนนี้หน่อย ป้าไปคุยเรื่องดีๆหน่อย โอ้ เดินทะลุไป นี่นี่นี่ เฮ้ยแย่จังเลย ชูๆบาเดิน เออ งั้นตอนนี้ซันขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้สั้นไปเหมือนเดิมนะคะ สิบเอ็ดวิ